ครับ สวัสดีครับ พบกับบ่าวโหลนครับ ที่ช่องบักโหลนครับ ผู้ใดเข้ามาเบื้องหลังก็ฝากกดติดตามนำนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบื้องก่อนก็ฝากกดไลค์นำ ทั้งเบื้องหลังเบื้องก่อนเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วครับ ฝาก กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ช่องนำครับ ให้พาบิดต้นโพไว้ครับ ต้นโพต้นนี้หักทะลุผมเอาออกจากกระถางต้นไม้ไว้ครับจะเทิงแล้วครับ จะโดนเติบแล้ว แต่นี้ผมบ่ได้เอาลงดินให้เบิ่งหรอกครับ ผมจะมาบิดถิ่มไว้ ซะก่อนครับ จักอาทิตย์จักใดจักข้าวก่อนครับ ก่อนอื่นผมก็คงสิริดใบออกถิ่มก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นสิคิดตัวได้ว่าเฮาเอาต้นโพบ่นี่ต้นโพนะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นโพหางยาวครับ อันนี้มีหางยาว ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นต้นโพหางสั้น ตัวนี้น่าจะเป็นหางยาวครับ เดี๋ยวริดใบออกจักหน่อยกันครับ เพื่อใบมันหนักต้นมันหลาย ต้นมันกองหมดแล้วครับ ต้นมันกองลงหมดแล้ว ใบมันหลายโพดเหลือไว้จักสองสามใบครับ ริดใบมันก็บ่ดีมันบ่ค่อยงามปานใดครับ ต้นมันเป็นเริ่มสีน้ำตาลแล้วครับ น่าสิบิดได้ แต่ว่ามือบิดมือนี้ผมจะบิดใส่ไม้ครับ ไม้ก็เตรียมมาแล้วครับ ผมเสียบไม้ก่อนเลยครับ อาจจะถึงหักหรือบ่ถึงหักค่อยว่ากันอีกทีหลังครับ เป็นโพหักมันหลายอยู่แล้ว ถามว่าใส่ลวดบ่ใส่คือเก่าครับ แต่ว่าเราประกอบไม้เข้าไปแต่ว่าเราใส่ลวดเส้นเดียวพอครับ ตามจริงเอาไม้ออกก่อนนะครับแต่ว่า ไปเสียบไว้แล้ว เสียบไม้ที่หลังก็ได้ครับถ้าพูดมันขบวนกับมาเบิง แต่ว่าผมไม่เสียบได้เสียบไม้ไปแล้วบ่เป็นหยังหรอกครับ ดีแต่ว่าต้นมันโน้มๆไว้หมุนอยู่ เดี๋ยวสิม้วนติดไม้ไปครับ มันจะได้ทำได้ก็ต้องว่ากันครับ เห็ดเป็นไม้ขบวนไม้ม้วนไม้ต้นไม้ไปว่ากัน ตอนอื่นก็ดัดต้นมันไว้ก่อนมันจะถือโพดแห้งโพดครับ แนะนำอย่างใดอย่างเดียวคือว่า นี่ก็ละ ผมจะไปใส่ลวดแล้วมัด ใส่อย่างเงี้ยนะครับ มาติดกับไม้ ต้นมันบิดๆลงต่ำๆจักหน่อยครับ เท่าที่จะต่ำได้ครับจะไปฝืนมันแห้งครับ ต้นก่อนนั้นก็หักมันนะ <laughs> ฝืนมันหลายๆมันบ่คือต้นมะขามเลยครับ ต้นโพ อาจสิมีเสียงเฮฮาเฮฮาเฮฮาทั้งหลังก็ บ่เป็นหยังดอกครับ <laughs> ผู้ใดมีต้นโพก็เฮ็ดไว้คือผมก็ได้ครับ อาจจะบ่คือก็แล้วแต่ครับทรงไปทรงมัน เอาเป็น คือ ดัดถิ่มไว้นี่ก็ ใส่ว่าบ่ให้ต้นมันซื่อๆตรงๆ ซื่อๆ ตรงเกินไปครับ ความจริงต้องงดน้ำไว้ก่อนครับอันนี้มันโดนถึกฝนครับ เริ่มเป็นต้นไม้แล้วครับ อันนี้ก็ ถิ่มไว้ก็ โอ้หลายเดือนแล้วครับ 4-5 เดือนแล้วครับ ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับนี่ครับ โอ้มันใหญ่เร็วครับ บิดต้นโพใส่กับไม้ครับนี่ ถ้าใส่กับไม้จังซี่มันก็จะบ่ค่อยหักปานใดดอกครับเพราะว่าเราบ่ได้บิดลงหลาย เดี๋ยวพอเอาไม้ออก ก็ค่อยว่ากันค่อยขยับลงหน่อยๆทีละนิดทีละนิดครับ บ่ดัดลงทีเดียวแล้วลงทีเดียวแล้วมันสิหัก อันนี้เป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ ต้นโพกับไม้ มัดใส่ไม้ไว้ครับ พอต้นโพมันโน้มเราต้อง มันจังใดล่ะครับ สิสักต้นซำหัวไปมือค่อยเล่นก็ได้ ปล่อยทิ้งไว้ก่อนครับ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงลำต้นกันไปอีก ใหญ่พอสมควรครับ ส่ำหัวแม่มือก็สิส่ำไม้นะครับ ส่ำตอนยัง ส่ำนี่นะครับ แต่ว่ามันต้องบวกไม้พร้อม ส่ำกันกับตอนมีไม้ตอนนี้แหละครับ เราสิเล่นๆกัน วันนี้สำหรับนี้นะครับ ผู้เขาเบิ่งหลังก็ฝากกดติดตามนำเนี่ยครับ ฝากกดไลค์นำ ผู้เบิ่งอยู่แล้วก็ ฝากกดไลค์นำเนี่ยครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ